ฎีกาใหม่ปี 66 ส่งข้อความคุยกันในแชทในไลน์บอกว่าไม่ต้องคืนเงินพี่อีกแล้วพี่ก็จะไม่ทวงเธอถือเป็นการปลดหนี้ตามกฎหมายมีผลบังคับทันทีเลยก็ในยุคสังคมปัจจุบันนะฮะการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะก็มีผลต่อชีวิตประจำวันกันมากขึ้นไม่ว่าจะคุยกันในแชทในไลน์ Twitter TikTok WeChat หรือสื่อแอปพลิเคชันอื่นๆ ทีนี้หลังจากคนมีการใช้กันเยอะก็เกิดการโกหกหลอกลวงนะฮะมีการใช้ข้อความในการทุจริตจนกระทั่งกฎหมายมีกำหนดกฎหมายขึ้นมาเป็นพรบว่าด้วยอิเล็กทรอนิกส์ 2544 บังคับว่าการส่งข้อความดังกล่าวคุณต้องรับผิดชอบต่อคำพูดตัวเอง ดังนั้นจึงมีผลขึ้นมาตามมาตรา 7 นะครับที่กำหนดว่าห้ามไม่ให้ปฏิเสธความผูกพันและการบังคับใช้ทางกฎหมายของข้อความใดเพียงเพราะเหตุที่ข้อความนั้นอยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อกฎหมายตัวนี้ประกาศออกมาปั๊บข้อความทุกอย่างที่คุณส่งออกไปคุณห้ามปฏิเสธความผูกพันและความ มีผลบังคับทันทีนะฮะจะใช้พรบตัวนี้บังคับขึ้นมาไม่ว่าคุณจะพูดคุยกันเรื่องยกหนี้พูดคุยกันเรื่องทำสัญญาพูดคุยกันเรื่องตกลงทางธุรกิจต่างๆนะฮะข้อความเหล่านี้จะมีผลผูกมัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทันทีเลยนะฮะซึ่งในฎีกาใหม่ก็มีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องข้อความนี้แหละ คือมีการพูดคุยกันก่อนที่จะ มีการไปฟ้องร้องนั่นก็คือพูดคุยเรื่องหนี้ ว่าคุณเป็นหนี้เจ้าหนี้ทวงหนี้แต่ก็อาจจะเกิดการประชดประชันว่าคุณไม่ต้องชำระหนี้ให้ฉันอีกแล้วฉันก็จะไม่ทวงเธอพี่เห็นใจเธอเหล่านี้ ทีนี้พอหลังจากเจ้าหนี้เกิดเอาคดีมาฟ้องเรียกเงินกู้นะฮะทางลูกหนี้ก็มีการแคปข้อความที่คุยเหล่านี้ไปต่อสู้ในศาล ซึ่งศาลก็มีคำวินิจฉัยว่าคำพูดดังกล่าวถ้ามองในรูปแบบของพรบอิเล็กทรอนิกส์ 2544 มาตรา 7 คุณปฏิเสธไม่ได้ศาลพิพากษายกฟ้องถือเป็นการปลดหนี้เลยนะฮะในเรื่องนี้เขามีฎีกาออกมาล่าสุดเป็นฎีกาที่ 2085/2566 นะครับ เขาสู้กันในข้อกฎหมายตรงนี้ว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 340 นะ โจทก์ส่งข้อความถึงจำเลยผ่านทางแอปพลิเคชัน WeChat ซึ่งข้อความที่โจทก์ส่งถึงจำเลยมีเนื้อความว่าตัวเองไม่ต้องคืนเงินพี่แล้วนะพี่ก็จะไม่ทวงไม่ทำให้ตัวเองลำบากใจอีกพี่ขอโทษกับเรื่องราวที่ผ่านมาและอยากให้รู้ว่าพี่ยังรักตัวเองอยู่ข้อความสนทนาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าโจทก์ไม่ประสงค์จะทวงเงินที่จำเลยยืมไปอีกเป็นการแสดงเจตนาปลดหนี้ให้แก่จำเลยส่วนที่โจทก์อ้างว่าเป็นการปลดหนี้จำนวนอื่นไม่ใช่หนี้จำนวน 150,000 บาทจำเลยยืมไปยังไม่ชำระคืนให้โจทก์ตามฟ้องเห็นว่าโจทก์ส่งข้อความแอปพลิเคชันทวงเงินคืนจากจำเลยและส่งข้อความถึงจำเลยให้เวลาจำเลยคืนเงินภายใน1 เดือน เมื่อจำเลยมีพยานหลักฐานคือข้อความที่โจทก์ส่งถึงจำเลยทางแอปพลิเคชัน WeChat ซึ่งเป็นเวลาภายหลังจากที่โจทก์ทวงเงินคืนจากจำเลยว่าโจทก์ปลดหนี้ตามคำฟ้องให้แก่จำเลยแล้วแม้ข้อความนั้นจะไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นมูลหนี้ใดและโจทก์อ้างว่าหมายถึงหนี้จำนวนเล็กๆน้อยๆอื่นแต่มูลหนี้ที่โจทก์ฟ้องว่าจำเลยยืมเงินจากโจทก์คงมีเพียงมูลหนี้ 105,000 บาทเพียงอย่างเดียวเมื่อพิเคราะห์ประกอบกับที่โจทก์เบิกความตอบทนายโจทก์ถามเพิ่มว่าโจทก์คบหากับจำเลยในระหว่างที่คบหาก็มีการให้ยืมเงินเล็กๆน้อยๆบ้าง 1,000 บาทถึง 2,000 บาทบ้างและให้ทั้งที่เป็นเงินสดและโอนเข้าบัญชีดังกล่าวเป็นการให้โดยเสน่หายิ่งสนับสนุนให้เห็นว่าเงินจำนวนเล็กน้อยที่โจทก์อ้างนั้นเป็นการให้โดยเสน่หาเฉกเช่นคนรักไม่ใช่มูลหนี้อื่นที่โจทก์อ้างและไม่ปรากฏว่าโจทก์นำพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีมูลหนี้ที่จำเลยยืมจากโจทก์อื่นมาแสดงแม้การแสดงเจตนาปลดหนี้จะใช้วิธีส่งข้อความทางแอปพลิเคชัน WeChat ซึ่งไม่ใช่การส่งผ่านแอปพลิเคชัน LINE ตามที่โจทก์เคยใช้ติดต่อก็ได้ความจากคำฟ้องอุทธรณ์ของโจทก์เองว่าจำเลยตัดช่องทางการติดต่อโจทก์โจทก์ติดต่อจำเลยได้ทางโทรศัพท์แต่จำเลยไม่รับจึงติดต่อไปทางแอปพลิเคชัน WeChat จึงเชื่อว่าหนี้ที่โจทก์ปลดหนี้นั้นเป็นหนี้จำนวนเดียวกับที่โจทก์ให้จำเลยกู้ยืมตามฟ้องการส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชัน WeChat เป็นการสนทนาผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตถือเป็นการส่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์จึงต้องนำพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ 2544 มาใช้บังคับข้อความดังกล่าวจึงมีผลนะฮะให้ถือเป็นการปลดหนี้แก่จำเลยโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือตามมาตรา 340 วรรค 2นะครับตามพรบอิเล็กทรอนิกส์มาตรา 7 และมาตรา 8 พยานหลักฐานของจำเลยมีน้ำหนักให้รับฟังได้มากกว่าจึงพิพากษาว่าเป็นการปลดหนี้นะครับไม่ต้องชำระหนี้ให้แก่โจทก์ เห็นไหมครับการส่งข้อความคุยกันทางแชททางไลน์ทาง WeChat หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะในอินเทอร์เน็ตก็ต้องถือว่าพรบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามีผลเยอะมากดังนั้นต่อไปการจะคุยเรื่องสัญญาเรื่องธุรกิจเรื่องการปลดหนี้เรื่องการชำระหนี้เรื่องการทวงหนี้เหล่านี้ถ้าไม่จำเป็นนะฮะอย่าไปพูดไปคุยทางข้อความเพราะกฎหมายบังคับแล้วว่าห้ามปฏิเสธข้อความเพียงอยู่ในรูปแบบของฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์นะฮะดังนั้นพูดแล้วต้องรับผิดชอบในคำพูดตัวเองระวังให้ดี